ผมชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ ไม่ใช่แค่ชอบ ผมหลงใหลเธอ ผมชอบท่องเที่ยวไปยังที่ต่าง ๆ ผมพบปะผู้คนมากมาย แต่ก็ไม่มีใครสะดุดตาผมได้เท่ากับเธอ แล้วตอนนี้ผมก็คอยตามเธอเหมือนคนโรคจิต เธอจะชอบมาที่นี่บ่อย ๆ หลังจากที่ผมเฝ้าแอบตามเธอมานาน ผมก็รู้สึกว่าเธอหรูหราและน่าค้นหาเหมือนนครปารีส สวยงามเหมือนสถาปัตยกรรมที่โรม ทั้งดูสงบและมีสีสันเหมือนโตเกียว เธอทำผมหลงใหลเหมือนต้องมนต์สะกดของอิสตันบูล แต่บางครั้งก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เหมือนทะเลแคริบเบียน จนบางครั้งก็ทำให้วุ่นวายใจเหมือนบรรยากาศรถไฟใต้ดินที่ลอนดอน
ไม่ตามฉันมาแล้วเหรอ ฉันเป็น เอช พี ดี ฉันชอบที่จะเป็นจุดสนใจ เหมือนดาราอะไรประมาณนั้น แล้วคุณก็สนใจฉัน หรือเปล่า แล้วคุณตามฉันมาทำไม
ผมคิดว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แล้ว แล้วก็
คุณยังพยายามไม่มากพอ
ผมชอบคุณ
แต่ฉันชอบเล่นเกม
ผมเฝ้าแอบตามเธอมาตลอด มันควรจะจบแบบนี้เหรอ ให้ผมไปส่งคุณนะ
I've been roaming around, always looking down at all.